งานแล้วแสดงความยินดีกับเพื่อนรักน้องแมท
อ๋อ
ลูกช
ในลูกชา
โอเค
า
ย
ฉันตื่นเต้น
ย
เออ
มากว่าแบบเพื่อนคนไหนเพื่อนคนไหนอะไรอย่างเงี้ยอ๋อยินดีกับพี่แมทคือรู้ว่าเขาแบบ
เอาสิ
ตั้งใจตั้งใจมากๆแล้วก็อยากได้น้องมาแบบ ตลอดเวลาที่เขาพูดนะคะแล้วก็ดีใจแบบจริงๆแล้วเขาก็เหมาะสมที่จะเป็นคุณแม่แล้ว
อ่าฮะ อ่าฮะแต่เราคิดไหมว่าเฮ้ยเขาจะได้ลูกชายหรือลูกสาวตอนแรกเลยอ่ะ
หนู หนูเดาว่าเป็นผู้หญิงเพราะว่า
อ้าว
ทำไม
มันดู
ถึงไปเดาว่าเป็นผู้หญิง
ทำไม อ่ะ
เพราะว่าหนูเห็นพี่แมทแล้วหนูรู้สึกว่าเขาชอบความแบบ ออดอ้อนของลูกสาวอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยคิดว่าเอ้ยเขาต้องได้ลูกสาวแน่เลยวัน baby shower ไปก็คือทายผิดค่ะ
อ่าฮะ <laughs>
ก็คือเป็นลูกชาย
<laughs> มีพี่แต้วก็ทายเหมือนเราคือแบบ
อ่าฮะ
ดูความอ่อนโยนอ่อนหวานแล้วเขาเหมาะ แล้วแบบแม่แบบแซ่บๆอย่างเงี้ย
อือหือ แซ่บๆไงเออ
ต้องได้ลูกผู้หญิงเราก็แบบต้องลูกผู้หญิงแน่
อ่าฮะแต่ทายผิดเราต้องยังไงฮะ
ๆทายผิดเราก็กลับ ม้วนตัวกลับ
<laughs>
ม้วนตัว
ค่ะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่คือ ดีใจด้วยมากๆแล้วก็เห็นเพื่อนๆตอนนี้เนาะแบบคุยแต่เรื่องลูกไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเออมีแต่ลูกหมา
เออ
อ่าฮะเรียกตอนนี้คืออริยบทในกลุ่มนี่คือแก๊งเฟอร์บี้นี่คือเปลี่ยน่แล้วนะ
คุณแม
เป็นเรื่องลูกสัก
80ได้ไหม
80% ใช่รู้เหมือนอยู่ในกลุ่ม
อ่าฮะ อืม <laughs> เรียกว่าตอนนี้ก็คือไปไหนไปไหนแต่ละทริปนี่คือลูกๆมาแล้วนะ
ใช่แบบจะอยู่กับลูกมากกี้ลูกมิวลูกพี่แมทลูกพี่แหวน
แต่ละคน
เออ
คือวันก่อนพ่อพี่ผาถามว่าเธอเธอเธอเพื่อนลูกเธอใครหัวฟาดเข้าโรงพยาบาลฉันก็ต้องมานั่งไล่ว่าแบบคน
นึกอีก
เออ
ไหนวะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะแต่สีสันกลุ่มก็ถือว่า
เออ
เออพอมีเด็กๆเออ
แบบเพิ่มมากขึ้นเนาะน้องเด็ก
มันก็เป็นรสชาติที่น่ารักอะค่ะคือทุกวันนี้แบบเวลาไปก็อยากจะไปดูแล take care หลานๆ
ๆอือหือ
มากกว่าแบบเจอเมาส์กับพ่อแม่แหละ
อ่าแต่ตอนไปทานข้าววุ่นวายกันไหมฮะต้องดูแลหลานๆด้วยดูแลกันเองด้วย
ก็ สุดๆไปเลยอะค่ะ เพราะว่าลูกแต่ละคนก็ยังเล็กใช่ไหมคะ แต่ว่าก็เป็นวัยที่แบบเล่นด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยน่ารัก
อือหือแต่กับเรานี่เราต้องตามเขาให้ทันนะเพราะแก๊งตอนนี้เริ่มเป็นแก๊งคุณแม่แล้วนะเขาใช้คำนี้แล้วนะ
ใช่
หนูจะตามยังไงให้ทันคะ
ฮะ
<laughs> นอกจากจะแบบ
แต่งงานปุ๊บมีลูกเลยไง
เออ
เจอแน่
อ่า
เมื่อไหร่ไม่รู้
เออ
อ่าฮะแต่เขาแบบว่าเริ่มแบบว่าเปลี่ยนจากแก๊งเราเป็นแบบแก๊งคุณแม่เขาเริ่มเรียกกันแล้วนะตอนนี้แฟนๆอ่ะ
จริงปะเนี่ย
จากเฟอร์บี้เป็น
ใช่แก๊ง
ยังเหลือเต้ย
ยัง อ่า
เหลือพี่เต้ยค่ะ
ยัง
หนูยังอยู่เป็นเพื่อนพี่เต้ยกอดพี่เต้ยไปด้วยตลอด
อ๋อยังจับมือกันอยู
จับมือกันอยู่ อยู่อย่างนี้นะ
่
ตัดภาพเต้ย แล้วก็แบบอยากจะ
เอาละ
จริงๆอยากจะผลักให้พี่เต้ยแบบไปก่อน
เออ
อ่
เออไม่
เลย
า
แต่เอาจริงๆเราเห็นภาพตัวเองบ้างไหมมินเวลาแบบว่าไปเจอเพื่อนๆแบบอยู่กับลูกเราเห็นภาพที่เราจะพาลูกไปเจอเพื่อนๆบ้างไหม
เออพาลูก
เอาจริงๆตัวเองอ่ะไม่เห็นเลยเพราะรู้สึกว่าแบบ เลี้ยงน้องก็เหนื่อยแล้วไม่อยากมีแต่ใหม่ก็บอกเมื่อวานเจอใหม่ใหม่ก็บอกว่าเธอถ้าเธอเป็นแม่เธอต้องเป็นแบบ
อืม
แม่ที่ดีมาก
เออ
เออ
เพราะอะไรใหม่เพราะอะไรฉันเห็นจากที่เธอเลี้ยงหมาแล้วเนี่ย เธอต้องเป็นแม่ที่ดีมาก
เอ
อ่าฮะ
แต่จะบอกว่าแค่เลี้ยงหมาเนี่ยก็ทะเลาะกับคุณภูผาแบบ
อ
ยิ่งกว่าแล้วค่ะ
อ่า
ยังไม่เนอยากนึกไปถึงมีลูกเป็นของตัวเองเลยเพราะว่า พอมันเป็นสัตว์อะแล้วพี่ผาเขาซีเรียสเหมือนลูกแท้ๆเลยอะเออเราก็เลยแบบ
อืม
ยันกลัว
เออ
อืม แต่ตอนแบบมีน้องหลานๆมาแบบ กินข้าวทานข้าวดินเนอร์กันอีกมันยังไงบ้างมัน fulfill ยังไงบ้าง
ก็จริงๆมีเด็กๆมามันก็ได้ไวฟ์อีกแบบนึงหรือไปเที่ยวกลุ่มมันก็จะได้ไวฟ์แบบเออมีหลานไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
บ้านหนูบ้านภูผาก็จะเป็นแบบภูผาเขาชอบอยู่แล้วถ้าทริปไหนมีอย่างไปกับกี้มีมีก้ามีย่าอย่างเงี้ยเขาจะรีบตื่นมาเอากี้กับพี่ป๊อกก็จะรู้เลยว่าอ๋อถ้ามิ้นกับผามาสบายพ่อแม่หลับได้แล้วก็ตื่นมาก็โยนลูกให้มาเล่นกับเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า คือเราเป็นหน่วยพี่เลี้ยง
เราเป็นหน่วยพี่เลี้ยง
อ่าฮะแต่ละหลาน
แต่พี่เลี้ยงกับเลี้ยงเองไม่เหมือนกันนะเราพร้อมเป็นพี่เลี้ยงยังไม่พร้อมเป็นแม่
เลี้ยง อ่าฮะแต่ละหลานเรียกเราว่าพี่อยู่
อ๋อก็
แต่หลานเรียกอะไร
เรียกหลานเรียก
ไม่มาลิน
อ่าอ่าเรียก
ฟ้องมาลินเรียกน้ำมิ้นแต่เรียกพี่ผา
อ่า
เออ
พี่ผาอย่างเงี้ย
ยังดี
แต่เรียกน้ามิน
ยังดีไง
ยังดีว่าเป็นน้านะ
เป็นน้า
ไม่เป็นป้ายังเป็นป้าใครไม่ได้
อ๋อ
ยังไม่มี
ยังไม่มีหลานๆคนไหนแอบแกล้งใช่ไหม
ยังไม่มียังไม่มี
เตรียมเลยเดี๋ยวรีบไปแอบ
ยัง
เออ
กระซิบมากกี้ก่อนละกัน
ไม่มี ไม่มีไม่มี
อ่าฮะ
เขาจำได้
อ่า
เอออ่ะโอ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
เค ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยเล็บแซ่บเกิน